เบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง มื้อนี้เต็มตาอะยะเลย จุ่มนี่เต็มตาเลย
พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาหาอยู่หากินคือเก่าจ้ะ มาหาเห็ดฟางปาล์มคือเก่า
หลังเลิกงานพี่น้อง
หลังเลิกงานฝนตกเลยจ้ะมื้อนี้หลังฝนตก
เลิกงานแล้วก็พากันมาหากิน มาลุ้นกันพี่น้อง
มื้อนี้สิหมานอยู่วะเนาะ
โอ้ดอกใหญ่
ดอกงามๆ ไข่งามงาม เลย10ไข่ก็พอแกงแล้วสำนี้เนาะ นุ่มบ่ต้อง จักดอก
สองดอก
มีหลายดอกอยู่เลยค่ะ สาม งามงาม นี่พี่น้อง งามขนาด งาม
เพิ่นออกเพิ่นออกแบบนี้พี่น้องเป็นจุ่มเลย อันนี้ สั่งปาล์มมันนี่เนาะ
สั่งปาล์มจ้ะเพิ่นเอามาเท
สลาย เพิ่นเอาเม็ดเอาน้ำมันเอาเนื้อเลย
เพิ่นบีบน้ำมันแล้วเพิ่นก็เอามาเท
มันเหลือเศษที่เหลือ เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ
ไปเตอะ ที่ดอกจุ่มๆเนาะ ดอกจุ่มๆงามๆเลยจ้ะ ปีออกแล้วค่อยไปทำความสะอาดอยู่ห้องก็ได้บ่ต้องเลย
ใช้เวลาเนาะ
จ้ะ
ไป
ดอกเดียวบ่ต้อง
น่าจะดอกเดียว ค้นหาก่อนละพี่น้อง หลังเพิ่นหยุดเพิ่นก็มาหาเลย
โอ้โหดีๆ
สองดอก
ดอก งาม พอแกงนะพี่น้องถ้วยน้อย หนึ่งดอก ดึงเอาพี่น้อง งามพะนะ กำลังเริ่มสุบลุบอยู่ตรงนี้เนาะ งาม จุ่มเลยพี่น้อง ไข่น้อยจ้ะ
เอาแบบใดนี่
นุ่มอร่อยบ่ตอง
แกงได้เม็ดบ่
แกงได้หมดคือเห็ดเพาะนี่แหละ
นี่พี่น้อง
กำมาเลย เพราะว่าเรา เอาได้ก็เอาแต่หน่อยใหญ่ ดิ หน่อยน้อยก็เอาไว้จ้า
โอ้
ไว้เนาะ ที่
มื้ออื่นกับบาน
บ่ต้อง อยู่ในดินเนาะ เต็มเลยเดี๋ยวเนาะมันยังบ่ทันใหญ่ก็มี
น้อย
จ้ะ
ไป
ไปให้ใหญ่ เจอเป็นก้อน ยังมีไข่เด้อบ่ต้องเด้อข้างล่าง
นี่บ่
เออข้างในก็มีค่ะ
นี่พี่น้อง
ดอกมันเอาแล้วแม่
ไปทำความสะอาดทีนึงเสียเวลา
มันปาดตีนบ่ได้ดอกเห็ดปาล์มปาดตีนี่
น ปาดอยู่ห้อง เน่าพี่น้องสิบ่เอา
งามขนาด ไข่ไข่ไข่ สาวไข่รู้สึกว่าเห็นไข่น้อยมันอยู่ในบ่ตองแถวตะกร้าเจ้า ยกตะกร้าออกดู อยู่ดิ อยู่ดิ
มันน้อยมันน้อย
กินเอาได้อยู่นี่รุ่นนี้ รุ่นฮะ
นี่บ่
เออ บ่ต้องบ่เห็นนี่ฮะเนาะ นี่ ไข่นี่ดิ
แม่นพี่น้อง
มันเลยบอก มันมักอยู่น้ำดินเด้
หมดเลย เอ๊ะกองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเอาเนี่ย
ไป ไหนขนาดดอกเนี่ย ดอกเดียวบ่บาดตอง งาม ของหมูเพิ่นเท่าแล้ว พี่น้อง
นี่บ่
นั่นแหละสวยมาก
อุ้ย ดอกนี้
ไหน
อยู่แถวๆนี้
คนหลายขนาดเดียวจะมัน
ข้างล่างข้างล่าง ข้างบน
งามเนาะ ถ้าหาตอนแลงมันสุกลุกเนาะ ถ้าหาตอนเช้าสิเป็นไข่
อุ้ย
อุ้ย มีข้างในนำนี่ค่ะ ไข่ค่ะ งามงาม มองดูบ่าวตอง มีจักดอก ดอกเดียวบ่
สองดอก
สองดอก เหมือนข้างในเนาะ คือสีคือเห็ดแท้
โอ้
น่า เห็ดแต่แท้ อีกสองดอก
ไข่มันบ่
ไข่มัน ไข่น้อย บ่น้อยปานใดเลย ใหญ่เติบเนาะ ไป โอ้ย ตรงนี้ไข่เยอะ เต็มเลย น้ำมือกับแม่นเด้อ ดี โอ้ เต็มเลย
ไข่น้อย
โอ้ย ได้กินปานแกงเห็ดเผาะ ดอกนี้ใหญ่มาก งาม
พี่ พี่ มีดอกนึงอยู่
ใส่ โอ้ อ้อมเลยพี่น้อง
อ้อมมา
ป๊อด คือดอกใหญ่แท้ หาดอกแกงอิ่มเลยรุ่นนี้ โอ้ โต เบิ่งเนาะ ใส่ตะกร้าเบิ่งเนาะ ป๊าดโต งาม ไป ลื่นเนาะ หลายดอกรู้สึกว่า ไข่ก็มีเด้อพี่น้อง ดิ เราต้อง ไข่ก็มี งามขนาด พี่ แต่ดอกงามๆเนาะ เปิดบ่ต้องเปิด
งามขนาดวัดพี่น้อง
เฮ้ ย ไข่ก็มี
มาสะออนนำ
ฝากนี่คนบ่ค่อยมาฮอดเนาะบ่ต้องเนาะ
เอ๊ะมันไกลทาง
สังเกตได้ยินเสียงรถอยู่ไกลๆจ้ะดิบ่ต้องไข่ก็ไม่เห็น
นี่บอก
นั่นแหละ น้อย จะไข่บ่ต้อง สองไข่ ทำงาน
ตรงนี้ดินี่แหละ
นี่เนี่ย มี ดำ นี่พี่น้องงามงาม ไข่นำมีดอกนำดูดิเต็มเลย ไข่ลงไปแล้ว
พื้นผู
ลงพื้นบ่
ไข่หลุดมือ
ไข่หลุดมือพูน ลงไปข้างล่างเลย
ไข่ยังเห็นอยู่เด้อว้า
ยังเห็นอยู่ติ
ไข่ไหม
เห็นไข่ใหม่บ่หรือว่าเห็นไข่เก่า ใส่
เห็นบ่ เรียบมืดพี่น้อง
ปาด
มืดเนาะ
ไข่เก่าเหี้ยแล้วจ้ะ ได้ไข่ใหม่ เกือบเต็มตาเลย
ผลงานเรา
ไปหาต่อเลาะไปหารถ ใส่บาต่อ
ลึกเลย
โอ้ยอยู่ลึก
อีกเนี่ย
บ่เห็น มึงต้องบอกต่อ อยากรู้ว่ามันหน่อยมันหลายสำใดปอ ปา เอาออก บ่ต้องคน ปอพี่น้อง ประตูประตู ปาติโต
พอเลย
เต็มเลย คือสิมาหลายป่านนี้ ปอ แห่งหินไปแห่งหลาย
แค่นี้อ่ะ
จุ่มนี่เต็มตาเลย
พี่น้อง
ดินออกมาต้องเอาดินออก ดินเยอะ
เปื้อนเนาะ
เปื้อน
เปื้อนหมู
แต่มาหาล่างง่ายอยู่เฮ็ดนี่เนาะ
พี่น้อง ป๊าด
อุ้ย
โอ้ย ได้
เอายังเอาอีกเอาได้เอาได้ ออกมามันจุ่มเหรอ
ลุกเลยเนาะ
ยกเลย ดีปาดเอาดินออกจ้ะ เอามีดปาดดินออก ปาดดินออกกับพี่น้อง ดินหลายโพด
เปื้อนหมู
เปื้อนหมู ให้เบาบางที่สุด ตัวนี้แบบนี้ จากดอกนี่มุมนี่ ยกขึ้นมา อุ้ยงามแต่แท้ นะ เอาสองดอกนี้ใส่ก็เต็มเลยสาวไผ่วะ
สวยงามมาก
เบิ่งกระตาเบิ่งกระตา เต็มอะหยะ ว้าย ไปต่อ เริ่มมืดเลยเด้อจ้ะ มืดฝนนำ
มันเป็นอ่ะ
หามันไปนะ ย่างบ่ฮอดรถจักเทื่อเนาะบ่ต้องเนาะ
นี่ก็งามขนาด
โอ้ ย แต่ละดอก เจอแต่ละจุ่ม มีดอกใหญ่ๆ นะ มาเมืองโน่นนี่ดอกบานหรือดอกอย่างนี้
ดอกบาน
ดอกบานบ่ โอ้โอ้ดอก
ดอกใหญ่
โอ้ยดอกน้อยก็มี ดีๆข้างในก็มีดีดอกน้อย อุ้ยสาวไข่เลยอยากเนาะอยากลงไปค้นนำ สะอ่อนเนาะ
พี่น้องเอา ดอกที่มัน
นี่ดิ ดิ แก่แล้วบ่ แก่แล้วยัง เนาะโอ้ยยังหน้ายังขาวอยู่จ้ะ ถ้าเพิ่นแก่หน้าเพิ่นสีแดง
ตัวนี้ยังพัดได้อยู่
หนึ่งกับเจียวก็แซ่บ
ต้มยำ ต้มที่มาม่า
ดอกบานๆ ดอกบานๆหนึ่งเนาะ
โอเค ไป
เบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง มื้อนี้เต็มตาอะยะเลย เก็บมันๆ จังสิค่ำคือเก่าจ้ะ
6 โมง
6 โมงแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel หน่อยด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า มืดแล้วจ้า เบิ่ง ใกล้จะมืดแล้ว ฝนตกนำ ไปจ้าเมือ รถเฮาจอดอยู่พุ้น